ใกล้นี่ใกล้ขึ้นมา
อ่า
กุเตียเนี่ยเฮาเฮาเฮาอยู่ประเทศเพื่อนบ้านบ่ว่าจะเป็นประเทศลาวหรือประเทศเวียดนามเนี่ยกับจีนที่อยู่ใกล้เฮาเนี่ยเฮายังบ่ฮู้จักนายกรัฐมนตรีเปิ้นเลย
อ่า
เฮายังบ่ฮู้จักเจ้าแขวงเปิ้นเลยชื่อหยังแต่เฮาไปฮู้จักประธานาธิบดีญี่ปุ่นอยู่แหมซีกโลกนั่นพุ่นนะนะแล้วฮู้จักรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมเปิ้นว่าชื่อหยังฮู้หมด
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายหลายอย่างก็เป็นเรื่องที่ ท่านผู้ว่าเปิ้นก็วางยุทธศาสตร์ไว้แต่เสียดายว่ามัน เป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวครับ
ครับ
แต่จริงๆมันไม่ยาวเกินไปครับรัฐบาลเองก็ได้ได้วางยุทธศาสตร์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดไว้แล้วก็คือ เขตเศรษฐกิจเสรีอาเซียนที่ตะกี้คุณปุ้ยอู้นั่นนะครับก็คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแถมสี่ปีเนี่ย
ครับ
อ่าประเทศสิบประเทศอาเซียนเนี่ยจะจะเหมือนประเทศเดียวกันคือเข้าออกอย่างเสรี คือแรงงานการค้าเงินทุนนะครับเอาของเข้ามาตั้งกำแพงภาษีไปได้ยกตัวอย่าง
การค้า
ปีห้าแปดลำไยเข้าไปประเทศจีนเนี่ยตั้งกำแพงเข้าไปได้แล้วนะบ่เดียวตั้งกำแพงภาษีอยู่เพราะอย่างลำไยไปปั๊บเนี่ยลำไยประเทศจีนมันก็ปลูกได้ครับแต่มันเม็ดน้อยเม็ดน้อยมันพอแป้งแหมเนาะแล้วก็
อ่า
ธรรมเนียมประเทศนี้เขาต้องกินลำไยคนละสองเม็ดต่อปีเพราะมันตามังกรกินแล้วมีความเป็นมงคล
อืม
ลำไยไทยมันแก่นใหญ่เข้าไปปั๊บมันตีตลาดเปิดตั้งกำแพงภาษีสู้ <coughs> อันนี้ครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดบ่มีแล้วครับ เขาโปรดประเทศลาวถูก
อ่า
ประเทศไทยแป้งก็กันเต่าเนี่ยตอนนี้เขากับมือเขาเข้าตั้งกำแพงมือแต่ปีห้าแปดหมดซิทครับมันจะไหลห่างกันด้วยเสรีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องต้องเตรียมตัวท่านผู้ว่ากับปูพื้นฐานไว้ละแต่ป่าก็ว่าเปิดต้องย่างเพียงก่อนเปิดกับฝากไว้เพราะนั้นพี่น้องครับกะ
เต่ากัน
กะเขาก็อู้คุยกันเนาะครับถ้ามีอย่างปั๊บเนี่ยก็ในระหว่างนี้ก็ท่านก็ซื้อก็ท่านผู้ว่าได้เขาก็จะอย่างดีๆเขาจะ ปฏิบัติต่อไปนะครับ
ครับพอพี่น้องครับผมถึงบอกว่า บางครั้งนะฮะโอกาสต่างๆเขาถูกลุดลอยไปโดยเฉพาะป่อเมืองเนี่ยนะครับ จะต้องนโยบายติดตามทุกๆเรื่อง ท่านมาเมืองน่านท่านขับรถไปแอวไปเนี่ยทำงานแล้วทุกๆวันเนี่ยเขาก็ยังเสียดายแม่นละครับข้าราชการไปอยู่ไหนก็ได้ตามคำสั่งแต่ว่า ความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะ เฮ้ยหน่อยนะครับถ้าเป็นเอกชนถ้าเปิดเกษียณเนี่ยเปิดยังให้จ้างมาสอนหรือมาทำงานต่อแม่นก็ครับ
ครับ
หลายๆคนก็ซื้อมาอย่างผมเนี่ยผมบอกกับแต่ว่านี่ต้องต้องขออนุญาตเป็นบุคคลบุคคลเนี่ยผมนี่แต่ต้อง อยากจะอู้ และบอกเลยว่าผมบ่หันตัวแต่ว่า ในในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
ครับ
ต้องการให้มันอยู่ละ ร่วมงานกันต่อไปแต่ว่าข้าราชการนะครับนะครับคำสั่งก็คือคำสั่ง ถ้าอย่าบอกก็บอกข้อหนึ่ง <laughs> พิจารณาข้อหนึ่ง
ปุ้ย <coughs> ปุ้ยครับท่านว่าครับจะขออนุญาตเสริมคำเดียวเรื่องเรื่องเฮียแข่งยกตัวอย่างเรื่องเฮียแข่งที่จับต้องได้เนี่ยเขาก็กึดกันมาแล้วว่ามันอยู่ใกล้เขาน่ะเขาก็อยู่ใกล้เปิ้ลน่ะเปิ้ลกับแข่งเขากับแข่งและค่ายกันเขาหัวหัวหัวพญานาคหางหงเปิ้ล
อ่า
หัวหงหางพญานาค ก็เหมือนกันมีวัฒนธรรมสอดคล้องเอ๊จะบ่เคยป้ากันสักเตี่ยกะอู้กันมา เหมือนครับมาป้ากันสมัยท่านเสนีพอดี
ปีห้าสี่
คณะทำงานสานสัมพันธ์ไทยลาวโดยท่านว่าแต่งตั้งเนี่ยก็มีท่านวิยากามลเป็นประธานเนี่ยเปิ้นก็ให้ผมไปเป็นกรรมการด้วยหลายคนก็ไปอู้คุยป่ากฏว่าเนี่ยครับท่านว่าเดินทางไปหลวงบางเนี่ยในหลวงบาง ไปเจอเจ้าแขวงดีใจครับ
อืม
ดีใจว่าป้าบ่เคยป้าเตี้ย นะครับเปิ้นก็ต้อนรับเฮาดีเฮาก็ต้อนรับเปิ้นดีก็ยะคือความสัมพันธ์จริงๆทำแต่ประเทศนะทำแต่กระทรวงต่างต่างประเทศนะ
ระดับชาตินะครับ
ครับจริงๆเป็นเป็นงานระดับชาติแต่ว่าท้องถิ่นทำเปิ้นก็ลดความหวาดระแวงต่อเฮาแล้วเปิ้นก็บอกว่าต่อไปเนี่ยถ้าเมืองน่านไปเมืองเปิ้นเนี่ยอยากได้หยังเปิ้นก็จะดูแลอย่างดีถึงแม้ผมบ่ค่อยมีโอกาสได้เข้าไปเพราะว่าเจอปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมนั้นว่ามอบหมายหลายเรื่องครับคือผมไปประสานรัฐบาลแล้วก็ช่วยศูนย์อพยพช่วยข้าวหลามช่วยเงินช่วยของเนี่ยนะครับก็บ่ค่อยได้มีโอกาสวันนั้นปะที่งานเลี้ยงจวนเตี่ยเดียวก็ถามเขาละเปิ้นว่าอู้ดีใจที่ใจคักดีคักดีสอบมักเนี่ย นะ <laughs> ครับ
มักหลาย
ก็ก็อันนี้เป็นการนำวัฒนธรรมไปเชื่อมกันอย่างอีเป็นต้นครับอันนี้คือเป็นรูปธรรมเนาะถึงแม้ว่าหลายท่านอาจจะ บ้าเขามาแข่งเขา
เอามาอ่าทิ้งชาติ
แต่ทุกอย่างดีครับแลกเปลี่ยนกันจนสองประเทศเนี่ยเขาจับมือเป็นพี่เป็นน้องกันไล่ญาติกันเสาะหาว่าพ่ออยู่ไหนแม่อยู่ไหนอย่างอยู่ไหนก็จะทำให้ ประเทศเปิ่นรวยขึ้นมีเงินขึ้นเฮาก็ดีขึ้นเพราะอย่างครับเปิ่นซื้อของเฮา
ครับ
อ่านี่ท่านว่ามองไก่นะบางเตียวว่าเออเฮาไปย่างเขาไปรวยอย่างรวยก็ซื้อของเฮาหมดอ่ะนะครับมันน่าได้ประโยชน์
เราจะเดินทางไปแอวทะเลไปกรุงเทพ มาเมืองน่านใกล้กว่าไปเวียงจันทน์
เปิ่นบอกแล้วครับว่าต่อไปเนี่ยเปิ่นจะไปแอวทะเลเนี่ยเปิ่นจะออกน้ำเมืองน่านและเมืองน่านก็เริ่มมีรถแล้วครับ ผมบอกบอกเจือหน่อยว่าโฆษณาไประยองนี่นั่งรถจากน่านไปได้เลยปืดเดียวถึงระยองเลย
ผมมาอู้ก็ได้นครชัยแอร์
เออนั่นนะ
ไม่ถ้าเปิดมาเปิดต้องมานอนเมืองน่าน เศรษฐกิจเมืองน่านก็ต้องอี
ครับ ครับ
แล้วลุงเจ้าเรือมาแล้งก็ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ
ครับ
ท่านครับ สิ่งต่างๆนี่เปิดได้ฝากไว้เพราะฉะนั้น วันนี้ครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยท่านผู้ว่าเสนีได้ฝากเป็นของคนทุกคน คนเมืองน่านทุกคนต้องหู้ เรื่องปีห้าแปดเนี่ยจะบางคนเขาคว้าปั๊บตัวไปนั้นนี่สี่ปีครับ อย่างน้อยท่านจะอยู่เข้าแถบสองปีได้ว่าท่านต้องย้ายไปก่อนไปตรัง แม่นะครับมันเป็นภาคใต้เป็นตีนเป็นแรงของเรียกได้ว่า ถ้าผมเลือกนะอยู่เมืองน่านดีกว่า ตรังก็มีสองงานนะสิบสี่กุมภาพันธ์กับดำน้ำ
กับผมผมเรียนนี่ครับแต่เปิดว่าแล้วว่าถ้าอยู่น่านเนี่ย เปิดหูจักผู้ว่ามั้งว่าเดินไปไหนหูจักหมดแล้วรวมกันทำแล้วท่านว่าเสนีเป็นผู้ว่าที่แบบว่าอ่าหลายฝ่ายคิดขึ้นว่าเอออันนั้นน่าจะดีนะท่านท่านก็ได้ดิทำเลยนี่นะก็คือเป็นเรื่องที่เข้าถึงง่ายเนาะถึงแม้ถึงแม้เป็นไม่ได้เป็นคนเหนือแต่ว่าเข้าถึงง่ายเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมการเข้าใจถึงวัฒนธรรมนี่เป็นว่าเข้าใจถึงจิตวิญญาณ นะมันมีลงลึกลึกลงไปนะเพราะนั้นการทำปั๊บนี่จะได้รับความร่วมมืออย่างสูงอันนี้ครับนี่ข้อดี
อืม ใช่ครับได้พูดมาถึงเกือบยี่สิบนาทีเนี่ย
อ่า
<laughs> รู้สึกว่าหน้าบ่ใครยิ้ม <laughs> ไม่ไม่เหมือนรายการผู้ว่ามาแล้วนะครับแล้วแต่ละคนก็รู้สึกเบาไปอย่างครับกำลังใจแล้วก็ท่านได้อู้ว่าแต่ว่าว่า ต้องปิกมาต้องปิกมาช่วยละ อยากจะมาอยู่มันนั่นอยู่ในกระจ่างอันนี้นี่ความรู้สึกว่าท่านผู้ว่าได้ห่วงโดยเฉพาะ ความเป็นการอยู่การกินแล้วก็ ที่ได้ท่านนี้อยากจะให้เกิด ถ้าครับทุกคนเหมือนกันทำงานที่ไหนสักทีต้องคาดหวังว่า อย่างน้อยช่วงระยะที่ตัวเก่าอยู่เนี่ย ต้องหันผลอย่างชัดเจน
ครับ ครับ
อันนี้หลายๆเรื่อง
คือสิ่งที่ผมวัดได้อย่างชัดเจนนะครับว่าหนึ่งที่ท่านนายกพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ตัวเลขจากก่อนที่ผมย้ายมานี่ประมาณสักเจ็ดหมื่นนะฮะท่านนายก
ครับครับใช่ครับ
แต่พอพอต้นปีเรามาทำเรื่องประชาสัมพันธ์ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่า แสนสาม
แสนครับ
ครับ
ประมาณแสนสามเพราะเราวัดตัวเลขกันได้ ทีนี้ปีนี้ผมคาดว่าจะทะลุถึงสองแสน นะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งคือที่บริเวณด่านสากลที่
ไม่กด
ห้วยโกนเนี่ย
ห้วยโกนน้ำเงินครับ
เดิมปีปีเดียวกันของเอ่อปีที่แล้วของเดือนเดียวกันนะครับรายได้ก็มาหนึ่งร้อยล้านปีนี้พันกว่าล้าน
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้ถ้าเราวัดให้เห็นเป็นรูปธรรมได้เราจะพบว่า เงินที่เข้ามาเนี่ยนะครับเราต้องมีการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายซึ่งอาจจะมองไม่เห็นหรือมาโดยทางอ้อมแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าในอนาคตของเราเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งได้นี่ประการหนึ่งครับ เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยสมเด็จพระเทพท่านไปเปิดสะพานแห่งที่สามนะครับที่นครพนมกับแขวงคำม่วน และขณะนี้ผมทราบมาว่าทางลาวเองเนี่ย <coughs> ซึ่งบริเวณปากแคนก็จะสร้างสะพาน
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสะพานที่อยู่ในสองฝั่งเป็นของลาวเขาแต่ว่าเมื่อจากฝั่งด้านเราเนี่ยก็จะเชื่อมกับห้วยโขนอันนี้จะเป็นจุดอันหนึ่งซึ่งผมถือว่าเป็นสะพานแห่งที่สี่
ครับ
ถ้ามองในแง่ของสะพานนะครับ
ครับ
ถึงความสัมพันธ์
แล้ว ถึงความสำคัญนะครับเพราะว่าสะพานแห่งนี้มันเชื่อมไปนู่นแหละครับเดียนเบียนฟูออกไปสิบสองปันนาได้ และอย่างหนึ่งคือเมื่อโรงไฟฟ้าพลังลิกไนท์เนี่ยเขาสร้างสำเร็จอีกสักสองปีข้างหน้าเนี่ยตรงบริเวณแห่งนี้ก็จะมีผู้คนเคลื่อนไหวแล้วก็สร้างความเป็นปึกแผ่นในเรื่องของ การทำในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจขึ้นมา แต่อะไรต่อมีอะไรก็ไม่สำคัญหรอกครับมันสำคัญที่ว่าพี่น้องชาวน่านนะครับผมคิดว่าถ้าถามผมว่าในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกเสมอว่าผมมีความรักชาวน่านอย่างจริงใจ
ขอบคุณขอบคุณครับ
อย่างจริงใจครับ
ต้องขอบคุณด้วยความเคารพ
และผมก็ยังคิดยังคิดต่อไปว่าถ้าผมเกษียณผมก็ผมคงจะต้องมาตั้งมูลนิธิอะไรสัก อย่างเพื่อมาดูแลชาวบ้าน
ครับ
อาจจะดูแลคนจนๆดูแลการศึกษาดูแลเรื่องที่อยู่ห่างไกลซึ่งผมสนใจเช่น ชนกลุ่มน้อยหรือพี่น้องประชาชนซึ่งยังขาดยังขาดแคลนในเรื่องต่างๆเช่นเรื่องของต้นไม้เรื่องฝายเรื่องอะไรผมอาจจะมีมูลนิธิของผมเอง
ครับขอบคุณครับท่านครับ
แล้วผมก็จะให้ทุนการศึกษา
ครับ
ให้เขาไปเรียนสูงๆในอนาคตอันนี้ผมตั้งใจไว้นานแล้วก็เลยไม่เคยพูดที่ไหนมาพูดในรายการนี้นะครับ
ขอบคุณเพราะ
แต่เดี๋ยวพอพูดแล้วเดี๋ยวเอ๊ะท่านผู้ว่าทำไม่ได้แต่นี่ยืนยันว่าทำได้นะครับเพราะว่าผมเรียนอีกสามปีเกษียณ
ก็นั่นไงก็ถึงว่าบ้านชวนผู้ว่าท่านได้อยู่ยังบ่ได้รับได้บ่ถึงว่าบ่ถึงสักสามเดือนผมผมนับนะครับตั้งแต่น้ำท่วมมันกำลังขึ้นไปอยู่ เหมือนกัน ท่านก็ยังผมว่าไขมาอยู่เมืองน่านท่านนะเป็นเมืองที่
เป็นเมืองดีครับถ้าถ้าท่านใดที่มาอยู่เมืองน่านเนี่ยถ้าท่านทำงานเนี่ยนะครับบอกว่าอดีตท่านว่าราชการเนี่ย
สนุก
อ่
ครับ
สนุก
สนุ
าครับ
มีความสุขมีความสุขกับการทำงาน
กครับม่วน มีความสุขแล้วก็แล้วทำแล้วมันมีจิตวิญญาณนะครับคือหมายความว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่มือหือบืออื้อนี่
อืม
อืม
เป็นเป็นเมืองใหญ่ๆนะครับเวลาทำอะไรแล้วเนี่ย งานใหญ่เหมือนงานเล็กคือเหมือนกับมีคนรู้แค่ห้าคนสิบคนแต่เมืองน่านเนี่ยงานเล็กเหมือนงานใหญ่
ครับ
แค่นิดเดียวนี่ใหญ่ทั้งเมืองอย่างอย่างที่ท่านว่ามอบหมายชาวน่านร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมเนี่ย
เผาข้าวหลาม
ก็ ครับเผาข้าวหลามงานเผาข้าวหลามอีกครับมันเขาบอกความมหัศจรรย์
เผาข้าวหลามในรู้สึก คนทั่วประเทศบอกรู้จักไอ้ข้าวหลาม
มัน ครับ
ข้าวหลามน่าน
เมืองน่าน
นั่นครับทำงานเล็กเหมือนงานใหญ่ทีนี้การทำงานที่น่านเป็นงานที่สำคัญที่สุดคือคนใช่ครับท่านคน เมื่อสักครู่ท่านว่าได้นำเรียนเรื่องหนึ่งว่าตอนนี้ท่านว่าวางวางแนวไว้คือสัมพันธ์ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เอาวัฒนธรรมนำก็คือเอาประเพณีวัฒนธรรมไปก่อน ประเพณีวัฒนธรรมไปปั๊บเดี๋ยวทุกคนว่าโอ้นี่หมู่เดียวกันเนี่ยมีฮีตเดียวกันฮีตคือจารีตเสร็จเรียบร้อยปั๊บเศรษฐกิจจะตัวไปเศรษฐกิจคือค้าขายกันมีโรงไฟฟ้ามีอย่างไปไปมากลายเป็นเอ๊นี่อันเดียวกันแล้วนี่อันเดียวกันมันก็จะเหมือนกับเศรษฐกิจยุโรปคือ อี ยู ไปไปมาๆปั๊บแหมน้อยเขาออกเสรีเลย
อืม
นะครับซึ่งซึ่งการปกครองก็คือการปกครองนะครับก็เป็นนโยบายของรัฐไปแต่ว่าคนนี่เขาจะไปเสรีนี่นี่คือนโยบายซึ่งมันจะลดความหวาดระแวงในที่สุดเลย
ครับ
ปีห้าแปดถึงแน่แต่วันนี้ถ้าเขาบอกวางไว้ถึงตอนนั้นปั๊บเขาเซ็ตเขาเลย
ผมผมมาทำงานสื่อเนี่ยก็ครบปีที่แปดพอดี
ครับ
เอ่อถ้าถ้าระดับประเทศก็จะมีศิลปะแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมระหว่างประเทศ
ครับ
ระหว่างว่านี่ก็เป็นที่พอแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นรูปธรรมนักขึ้น
ครับ
เอาคนห้าหกสิบคนเจ็ดสิบคนล่ะลองจะแขวงมา
ครับ
ห้าหกแขวงนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ก็ก็เปิ้นว่าบ่เดียวเขาเป็นหมู่เดียวกันแล้วเปิ้นว่าเนาะบ่ก่อนเปิ้นว่าถ้าอู้ถึงน่านเขาบ่ฮู้น่านอยู่ไหนบ่
หมู่เดียวกัน
เดี๋ยวนี้
จะเกิด
เดี๋ยวนี้เราก็เลยคิดอย่างนี้ครับ ว่าเรา อ่า จะไปสร้างเรือไว้ที่หลวงพระบาง
นะ
ครับ
เรือที่เป็นเรือสัญลักษณ์น่าน ก็จะเอาสัญลักษณ์น่านเนี่ยแหละครับ ไป ไปสร้างเรือที่เอาไว้ที่หลวงพระบาง เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่หลวงพระบาง ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมการท่องเที่ยวไปดูเรือไทยที่เขาสร้างไว้เป็นอนุสรณ์ระหว่างน่านกับหลวงพระบาง ในการใช้ในการแข่งขันเป็นประจำทุกปี
ครับ ชื่อน่านเลยท่านวานมอบนโยบายแล้วครับว่า
ก็เลยมอบไป
ให้ตั้งชื่อเป็นน่านท่านผู้ว่ากำลังจะประกวดวันนี้
เป็นน่าน
งั้นงั้นก็ต้องเชิญมาเปิด
อาจจะขุน
<laughs> เชิญ
ขุนศึก ขุนศึกน่านน่านคู่ฟ้าอะไรเงี้ยก็เพื่อให้นักท่องเที่ยวเขาได้ไปดูกัน
<laughs> คุณศึกน่านอ่า
ว่าเรือน่านเป็นยังไง เพราะโอกาสอย่างนี้มันมีไม่
ครับ
ไม่มากนักนะครับ ที่จะทำขึ้นมา
วันนั้นท่านรองเจ้าแขวงชัยบุรีมาว่า ถามนะครับว่า ตั้งแต่เกิดมากับลังหันเนี่ย สมาร์ทนะครับ อู้กำบดีก็คือโขดเฮียหนึ่งยีหมด
อืมโคตรเฮียคือสปะเฮีย
สปะฮะ
มาครับโคตรเฮีย
ที่นี่
ครับที่นี่ครับที่นั่นครับ
ที่นี่ครับ ท่านเพิ่นพูดที่ลำน้ำน่าน
โอ้
ท่านบอกว่าโคตรเฮียคือมันเรือร้อยกว่าลำมาอยู่นี่ตั้งตั้งแต่
เยอะ เยอะมาก
เยอะ
อุ้ยมีอุ้ยมีลูกมีหลานมีเหลนอยู่หันหมด
อืม
ครับ
คือหมายความว่าร้อยกว่าปีก็อยู่ครับ
ทุกอย่าง
อ่า
แล้วก็เพิ่งขุดใหม่เสร็จเมื่อกี้เป็นรุ่นเหลนก็มาอยู่แข่งในลำน้ำเดียวกัน
อ๋อมาอยู่ แตกลูกแตกหลาน
ท่านว่า ใช่ครับท่านบอกโคตรเฮีย
หลวงพระบางมีแค่สิบเก้าลำสิบเก้าหมู่บ้านแข่งกันเพื่อชิงแข่งกีฬาแห่งชาติ
ใช่ใช่ ครับ
ที่หลวงพระบางจะเป็นเจ้าภาพ
ครับ
นะครับแต่ทุกอย่างเนี้ยนายกเจี๊ยบกับอูประจำว่าศิลปะวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกันมันมันจะง่ายมันจะสืบสานสืบ
ครับหมู่เดียวกันอืม
ซึมซับ แล้วก็เมื่อหลวงพระบางเนี่ยนะครับเอ่อเจ้าพญาภูขาจะบอกว่ามีคุณคุณฟ้องอ่าแบ่งกันไปอยู่
ครับ ขุนนุ่นก็ขุนฟ้อง ครับ
ปกครองมันก็เลยเนี่ยหลักฐานว่าแต่ก่อนจะว่าเมืองกูแฟดเดี๋ยวนี้มันมันรู้สึกว่าจะเป็นแผ่นดินเดียวกันละ
ครับคือจริงๆมันก็อันเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาต่างกันเรื่องเรื่องการปกครองบ่ได้และบัดเดี๋ยวนี้การปกครองบ่จะเป็นเรื่องพิสดารแล้วครับทั่วโลกก็ยอมรับกันได้เนาะถ้าเขาจะหันมาเมืองจีนเองเนี่ยการปกครองเดียวนี่สี่ระบบ
ฮะ ครับ
ระบบเมืองปกครองพิเศษเศรษฐกิจพิเศษเมืองปกติเมืองหลายอย่างครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วการการเมืองการปกครองบ่จะเป็นอุปสรรค
ครับ
สำคัญอยู่ที่ว่าเขาเริ่มหรือบ่เริ่ม
ก็มีคนให้ให้ข้อคิดเหมือนกันนะครับ ในหนังสือเล่มหนึ่งผมก็เคยไปอ่านเขาบอกว่า ความรู้สึกของ อ่า ระหว่างประวัติศาสตร์ความเป็นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขุนนุ่นขุนฟองที่สร้างกันไว้นะครับ หลายเป็น เป็นเกือบหลายเป็นพันปีเนี่ย
พันกว่าปีครับ
เวลานี้มีคนบอกว่าน่านก็คือหลวงพระบางแห่งล้านนา
อืม
ความรู้สึกเขานะฮะ
อ่ามี
น่านคือหลวงพระบางแห่งล้านนาก็
มีมีหลายเล่มเขียนไว้งั้นใช่ครับท่านครับ
อ่านะฮะก็ ก็หมายความว่าความผูกพัน ความรู้สึกใกล้ชิดนะครับ แล้วผมก็เรียนต่อไปว่าคนลาวกับคนไทยเนี่ยนะครับ โลกเดียวเนี่ย ในโลกนี้มีสองประเทศเท่านั้น พูดเหมือนกัน กินเหมือนกันหน้าตาเหมือนกัน
ไม่ต้องแปล
ครับ
แต่ก็มีอีกประเทศหนึ่งหน้าตาเหมือนคนไทย
ครับ
คือฟิลิปปินส์แต่พูดไม่เหมือนกัน
ฟิลิปปินส์ พูดไม่เหมือนกัน
<laughs> แต่เรานี่เหมือนกันหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกตรงนี้มันแยกกันไม่ออกนะครับ นะครับ
ก็ล่าสุดอ่าวันที่สิบเอ็ดนะเนาะ
ครับ
ห้องประชุมแมลง
ครับ
เรื่องกับจุยน้ำท่วมอ้าผู้ว่าห้องประชุมแบบประชุมแบบจบจบน้อยๆห้องมาเอามามามาประชุมห้าแสนก็พอใจแล้วแต่ว่าสิบสอง
ครับ
สิบสามสิบสี่เออสิบสิบสามสี่สิบห้าห้องประชาสัมพันธ์
ครับ ครับ
ได้สามล้านกว่าผู้ว่าอันนี้คือความยิ่งผู้ว่าหันแล้วก็เมืองน่านเป็นเมืองน้อยแต่ว่าเวลามันเหมือนนายกอู้เหมือนเรื่องของอู้พรึบเดียวมันงานน้อยมันใหญ่ได้กำเดียวด้วยทุกคนหู้กันหมดละทั่วถึงผู้ว่ามาเข้ารายการผู้ว่ามาแล้วเนี่ยหลายๆทุกที่ฟังนโยบายละเหมือนกัน
ครับ คือเมืองน่านเป็นเมืองพิเศษอย่างผมเรียนไว้ครับว่าถ้าบ่ได้ทุกคนเข้าใจว่าทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันเนี่ยทุกอย่างสำเร็จนะครับซึ่งซึ่งเรื่องนี้ท่านว่าก็คงประทับใจละว่าว่าเมืองน่านเป็นจะได
อ่า
อืมใช่ใช่ครับ
ครับ และ
ยอมแล้วยัง
ยอม ยอม ยอมรับ ยอมรับในเรื่องของ
และ
อ่า
และเรื่องและเรื่องที่ท่านผู้ว่าฝากไว้อย่างที่ผมเรียนไว้ว่ามันเป็นมันเป็นปรัชญาลึกเป็นปรัชญา
จิตใจจิตใจ จิตใจ
ครับ
ลึกคือเขามุ่งเข้าสู่ปีห้าห้าแปดซึ่งซึ่งมันเหมือนว่าว่าถ้าเขาบ่เริ่มต้นเนี่ยไปเริ่มต้นในปีห้าแปดจ้าไปละวันนี้ท่านว่าเริ่มต้นแล้วผมก็เดี๋ยวท่านว่าใหม่มาผมก็จะนำเรียนเหมือนกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับท่านครับเปิ่นทำฝากไว้โดยเฉพาะเอาวัฒนธรรมนำไปเนี่ย